นี่คือกีฬาการต่อสู้ด้วยหมัดมือเปล่า ที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก รับชมความมันสดๆจากทุกสังเวียนบนโลก ส่งตรงถึงมือคุณ ผ่าน BKFC app เพียงเดือนละ 180 บาท
สวัสดีครับ อยู่กับ BKFC Thailand นะครับ ผมปีเตอร์เดนแมนครับ
สวัสดีครับผมมาร์คแอบเบิร์ตเป็น Ring Announcer ของ BKFC Thailand
และวันนี้นะครับผมเราก็มีแขกสุดพิเศษครับ 2 ท่านครับ นี่คือพี่ติ๊บตระกูลมวยนะครับ เป็นคนวิเคราะห์มวยแถวหน้าของประเทศไทยครับ และที่อยู่ข้างๆพี่ติ๊บนะครับผมก็คือครูผาครับ ครูผาเนี่ยเป็นโค้ชในตำนานของเมืองไทยเลยนะครับผมปั้นนักมวยเนี่ยมานักต่อนักแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
ครูผาครับนี่อยู่ในวงการมวยไทยมานานมาก
ครับผม
แต่ BKFC เคยได้ดูบ้างไหมครับ
เคยเห็นครับผม
แล้วเป็นยังไงครับ ถ้าเทียบกับมวยไทยนะครับ ทักษะต่างๆนะครับ
มันแตกต่างกันตรงที่มวยไทยมันมีหมัดเท้าเข่าศอกใช่ไหมคุณ แต่ตัวนี้มันใช้หมัดอย่างเดียวคือหมัดล้วนๆเลยไม่ใช่ไม่คาดเชือกนะครับมันจะแตกต่างตรงนี้ครับ
แล้วพี่ติ๊บล่ะครับ เคยได้ดู BKFC บ้างไหมครับ
เคยเห็นผ่านๆครับ แล้วก็ดูบ้างแต่ว่าไม่ได้สนใจอะไร เพราะว่าประเทศไทยของเราหลักๆ ก็คือมวยไทย แต่ว่าก่อนที่จะมานั่งตรงนี้ พอเริ่มรู้เริ่มเห็นเราศึกษากติกา ก็พอรู้จักเฮ้ยมันก็เป็นกีฬาอีกประเภทหนึ่ง ที่น่าสนใจครับ ดูจากกติกาแล้วสนุกตื่นเต้นแน่
มันน่าสนใจตรงจุดไหนนะครับ เรื่องของกติกาครับ
ในเรื่องของกติกาผมว่ามันหลายคนอาจจะมองว่าป่าเถื่อน พอคนไม่รู้กติกาเขาก็เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไร ขึ้นมาซัดกันมือเปล่ามันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยมันคือความรุนแรงความป่าเถื่อน แต่จริงๆพอทราบกติกาแล้วจะเป็นกีฬาที่น่าตื่นเต้นมาก เพราะว่านักกีฬาทุกคนที่มีพื้นฐานมีทักษะจากกีฬาต่อสู้ สามารถเปลี่ยนตัวเองมาสู้ในรูปแบบ BKFC Thailand ได้เลย
คือหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่ามันป่าเถื่อน แต่ในมุมมองของพี่เนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยพี่ติ๊บมองว่ายังไงครับ
ครับ ในมุมมองของผมกติกาที่ตั้งไว้ใน BKFC ครับเป็นการต่อสู้ด้วยมือเปล่า เป็นการยืนต่อสู้อย่างเดียวด้วย คนไทยอาจจะติดภาพเฮ้ยนอนต่อสู้เป็นภาพที่เหมือนกับล้มแล้วซ้ำเป็นการไม่ให้เกียรติกันอะไรเงี้ยแต่ว่าใน BKFC เนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนไทยมากกว่าเพราะว่ามันเป็นกีฬาการต่อสู้ประเภทยืนต่อสู้ และเป็นการใช้มือเปล่าด้วยกันทั้งคู่ ไม่ใส่นวมก็จริงครับแต่ว่ามันอยู่ภายใต้กติกาสากล ความปลอดภัยเนี่ยแน่นอนใช้มือเปล่านะครับมันอาจจะดูว่ารุนแรงกว่านวม แต่อย่าลืมนะครับนวมทำขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อให้เราสามารถทนแรงกระแทกจากการต่อยหมัดได้นั่นคือการโกงร่างกายแล้วจริงๆน้ำหนักของหมัดที่ต่อยออกไป โดยมีนวมมันสามารถทำให้คู่ต่อสู้สามารถน็อกดาวน์ได้ว่าแรงกระแทกจากการใส่นวมมันสะสมครับ สะสมมือเปล่ามันเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติ พอร่างกายเราโดนแรงปะทะหนักๆถ้าร่างกายทนไม่ได้คือน็อกดาวน์เลยนี่คือธรรมชาติครับนั่นคือร่างกายต้องการ save ตัวเองให้ปลอดภัย
สะสมอย่างอาจจะโดนต่อย 10 20 หมัดแล้วหลับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นสากลแบบคือถ้าเราใส่นวมอย่างเงี้ยครับบางที
ครับ
3 400 600 700 หมัดนะครับไฟหนึ่ง
มันทนได้สมองที่เรากระทบกระเทือนมันไม่ได้ลดลงไปนะครับแรงจากแรง
อ่า
อืม
กระแทกในกติกาของ BKFC ผมว่ามีความปลอดภัยมากกว่ากีฬาต่อสู้บางประเภทด้วยซ้ำไป
ครับ
แล้วสำหรับครูผาล่ะครับครูผามองว่ายังไงครับในเรื่องของความปลอดภัยของสากลหมัดเปล่าเรา
ผมเห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นเหมือนกันครับก็เกมกีฬาหรือว่าเกมนักสู้อันนี้นักสู้ด้วยมือเปล่าจริงๆอันนี้ความอันตรายมันไม่สะสมคุณอยู่ได้ก็อยู่คุณไม่ได้เขาไม่คือปลอดภัย
ฉะนั้นในฐานะนักชกหรือว่าโค้ชมวยหรือว่าแฟนมวยอย่างพวกเราเราก็สามารถวางใจได้ว่าเราก็สามารถดูบันเทิงได้แล้วก็นักมวยก็ปลอดภัยด้วย
คือบางครั้งคนชอบดูที่แผลข้างนอกภายนอกครับเขาว่าจะไม่เข้าใจว่าสิ่งที่อันตรายที่สุดในกีฬานี้ก็คือสมอง
ใช่
หรือว่าการเตรียมพร้อมของร่างกายไม่ใช่แผลข้างนอกมันแค่เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆเนาะ
อย่างที่ต่างประเทศ BKFC อเมริกานะครับคือเวลาเราสังเกตดูเนี่ยพวกที่เป็นแบบนัก MMA เนี่ยจะได้เปรียบเวลาอยู่วงในเพราะเขาก็จะปล้ำเก่งแต่พวกสากลอาชีพเนี่ยเขาก็จะได้เปรียบวงนอกแต่จะมาตายเอาวงในฉะนั้นในไทยเนี่ยพอเรามีแบบนักมวยสากลอาชีพมีนักมวย MMA มีนักมวยไทยเข้ามาแบบเข้ามาเกี่ยวด้วยเนี่ยอาจารย์กับพี่ติ๊บเนี่ยมองว่าข้อได้เปรียบของแต่ละศาสตร์อยู่ที่ตรงไหนและข้อเสียเปรียบอยู่ที่ตรงไหนครับ
สำหรับผมที่ผมได้เห็นใช่ไหมความแตกต่างหนึ่งกติกา สองคือต่อสู้ด้วยมือเปล่ามวยสากลเสนวมถ้าคนที่ผ่านมวยไทยมาต่อยมวยตัวนี้เขาจะได้เปรียบตรงที่ว่าเขาผ่านการต่อสู้มาแล้วคู่ต่อสู้เราอย่างเขาเป็นฝรั่งใช่ไหมเขาจะเสียเปรียบตรงที่เขาไม่ได้ผ่านมวยไทยแต่เขาได้เปรียบตรงที่เขาคือพื้นฐานเขามาเลยตัวนี้โดยตรงเลย
น้อยกว่า ครับ
นะมันมีแค่นั้นแหละครับ
ครับ
ความแตกต่างมันคือแค่หมัดแค่นั้น
ครับ
ครับในมุมของผมนะครับเอาเปรียบเทียบระหว่างมวยไทยกับมวยสากลก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ โอเค
ถ้าภาพรวมแล้วเนี่ยผมว่ามันเท่าเทียมกันทุกคนที่มาชกใน BKFC คือต้องมือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนไม่เคยเจอมาก่อน
ครับ
นอกจากนักชกที่เคยต่อสู้ใน BKFC แต่ในส่วนของนักมวยสากลแน่นอนครับเขาจะใช้แขนเป็นหลักกำลังแขนเขาจะเยอะใช่ไหมครับนักมวยไทยจังหวะวงในปล้ำก็ใช้แขนจริงแต่เขาใช้เข่านะครับใน
ครับ
BKFC เรามันไม่มีทีนี้เนี่ยพอจังหวะล็อกใช่ไหมครับนักมวยไทยได้ลูกแข็งแรงนี่คือความได้เปรียบของนักมวยไทยแต่มันก็มีความเสียเปรียบอยู่ตรงที่มันล็อกคอได้แต่ว่ามันแทงเข่าไม่ได้มันต้องต่อยเพราะฉะนั้นนักมวย
อืม
ใช่ครับใช่
สากลอาชีพที่กำลังแขนดีๆเนี่ยเขาล็อกกับนักมวยไทยอาจจะเป็นรองแต่เขาได้เปรียบตรงที่เขาต่อยหมัดได้ถนัดกว่า เพราะฉะนั้นผมมอง
อืม
เขาเป็นแบบ
ว่าความได้เปรียบเสียเปรียบในมุมของมวยไทยมวยสากลเท่ากันเป๊ะเลยและที่มันเท่ากันสุดคือทั้งสองคนเนี่ยมาจากมวยไทยมวยสากลต้องถอดนวมครับมือเปล่าขึ้นไปสู้กันนี่แหละคือสิ่งที่แปลกที่ทั้งสองกีฬาต่อสู้ประเภทมวยสากลและมวยไทยไม่เคยเจอมาก่อน